สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันกับช่อง Bossza อีกแล้วครับกับ รายการรถบ้านบอสนะครับวันนี้มากับเจ้า Cefiro A32 1996 นะฮะตัวนี้ช้าๆ1996 นะฮะตัวนี้จะเป็น สองระบบครับผมน้ำมันด้วยแก๊สด้วยเครื่องเป็น V6 6 สูบนะฮะ ก็ มันๆขับมันๆกันเลยทีเดียวแต่จริงๆไม่มันนะรถตัวนี้เป็นรถหรูรถ VIP เป็นรถนุ่มๆนะฮะ เป็นชั้นคลาสนิดนึง ขับดีตัวนี้นะฮะเป็นล้อแม็ก4ล้อเลยนะฮะยางยังนุ่มๆอยู่เลยทั้ง4วง แล้วก็เป็นระบบดิสเบรกหน้าหลังนะครับผม สภาพสีก็ตามกาลเวลานะครับผม มีซีดบ้าง ร่อนบ้างก่อนบ้างตามกาลเวลาครับแต่ยังไม่ผุนะฮะหลังคาเริ่มมีปูดๆมานิดหน่อย ครับ เครื่องจุด 2.0 2.0G เหรอวะ ฮะ ปี6เนาะ ระบบไฟใช้งานได้ทั้งคันนะกระจกไฟฟ้า มีบานขวาหลังเปิดไม่ได้ ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ทั้งหมดทั้งคัน ลองดูภาพกัน เราบันทึกสีให้ดูก่อนหนึ่งรอบ ทะเบียนภาษีนะฮะเอกสารพร้อมโอนเลยภาษี64ตุลาคม กันยายนเพิ่งขาด1ปี แก๊สเกิดลงเล่มเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะฮะ แพนไปช้าๆแพนเบาะแล้วก็แพนคอนโซล แอร์เย็นฉ่ำ ภายในก็ค่อนข้างที่สวยนะเบาะเบิกไม่มีขาด มีกรอบๆบ้างเล็กน้อย เนี่ยธรรมดาฟอกได้ ภายในสะอาดเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับผมกับกล้องเลนหน้า กระจกหน้าเป็นกระจกเขาเรียกอะไรวะ กระจกนิรภัย มีกล้อง มีกล้องดูด้านหน้ารถแล้วก็ power นะฮะเครื่องเสียงใช้งานได้แอร์เย็นมากแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิต่ำที่สุดคือ18องศา ระบบ พัดลมได้4ระดับ1 2 3 4แล้วก็ shift lock แอร์นะครับด้านบนด้านเท้าด้านเท้าด้านบนยังใช้งานได้ปกติ รถขับขี่ได้ดีมากเลยครับช่วงล่างดีขับขี่ไม่มีดังเลยครับซ้ายขวาหน้าหลัง นุ่มๆนุ่มจริงครับคันนี้รับประกันเลยฮะใครอยากขับรถนุ่มๆมีคลาสนะคันนี้ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว นี่ครับ เบาะหนังก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะฮะ แล้วก็สามารถเปิดได้อีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นที่วางของได้เป็นพลาสติกนะฮะแล้วก็เปิดออกมาเป็นพักแขนนุ่มๆได้อีกชั้นหนึ่งนี่ครับของเขา แล้วก็ ที่เขี่ยบุหรี่ ชั้น first class ต้องมีที่เขี่ยบุหรี่อยู่แล้วรถคลาสนะฮะ ก็มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวลองขับขี่ให้ดูกัน ก็เดี๋ยวตัดไปตอนขับขี่เลยครับผมโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวมาขับขี่ให้ดูกันไม่ได้ ก็ตัวนี้เป็นสตาร์ทน้ำมันล้วนไปก่อน พอความร้อนคงที่เขาจะสับเป็นแก๊สเองนะฮะคันนี้ เกียร์ออโต้ก็เข้านิ่มๆ4 speed นะครับผม นุ่มจริงครับใครรู้อยู่แล้วทางเส้นนี้แบบว่าฮาลือโหดมากดูความนุ่มของเขา รู้สึกดีครับเหมือนขับเบนซ์เลยฮะแต่คันนี้เป็นเบนซ์ญี่ปุ่นนะฮะ nissan cefiro a32 ปี 1996 นะครับผม พวกนี้เดี๋ยวเอาออกให้นะครับมันเป็นรถบ้านยังไม่ได้เอาออกนะฮะ รถคันนี้นะฮะเป็นพี่ชายนะฮะทำงานอยู่อะไรวะ เทศบาลนะฮะเทศบาลลพบุรีหินเกาะก้อนนะครับ ได้แบ่งมาให้พี่ๆน้องๆใช้กัน เป็นรถบ้านของแท้นะฮะผมขายในรถบ้านนะครับผม แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผมออกไปซื้อขายให้ด้วย เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมครับ รับซื้อคืนด้วยครับ ท่านใดแบบว่าซื้อไปใช้ไปเบื่อแล้วอย่างนี้ผมรับซื้อคืนได้นะฮะ เราขายกันทุกรุ่นทุกคันอยู่แล้วลองดู นุ่มครับนุ่มจริงครับบอกเลยว่านุ่มมากครับ นี่มีเคนี่ด้วยนะ มาดน้ำทะเล แอร์เย็นจริงครับแต่ผมเบาพัดลมนิดนึง เปิดได้ถึง18 18นี่คือเย็นไข่เลยละครับบอกเลยแค่นี้ปกติผมเปิดอยู่22นะอันนี้พอดีเพิ่งถ่ายกลางแดดมาแล้วมันร้อนนะครับ นี่การขับขี่ปกติเกนี้มันจะเสียนะ เวลาขับออกมานิดนึง รถจะล็อกเองนะฮะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกแต่ทำไมมันใช้ได้3บาร์ไม่รู้ฝั่งคนขับจะไม่ล็อกนะฮะ ลูกค้าน่าจะถอดระบบออกเพราะว่าแบบเวลา อ๋อล็อกได้ล็อกได้ ล็อกได้ครับขึ้นลงครบ4บาร์ ก็ขับดีแล้วครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะผมลองแล้ว ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนอยู่ก็โอเคเลยครับขับนุ่มๆสบายๆ ถ้าใช้แก๊สก็เราต้องเหยียบคันเร่งเพิ่มไปอีกหน่อยนะถึงจะใช้แก๊สได้ โอเคก็ถึงกันอีกแล้วครับกับ เจ้าประจำนะฮะโสพลคาแคร์นะครับผม ตัวนี้เป็นตำบลถนนใหญ่นะฮะถนนใหญ่ถนนแค เส้นแป้งดินสอพองนะครับจังหวัดลพบุรีในตัวเมืองนะครับผมฝากร้านด้วยนี่เห็นไหมพอเด้งตรงพอเด้งตึงก็มาล้างร้านเรานะครับ สะอาดแน่รับประกันเลยเดี๋ยวเราไปเติมแก๊สกันด้วยนะ โอเควนให้ดูก่อนหนึ่งรอบ นี่นะครับขวาสุดพวงมาลัยขวาสุดไม่มีดังนะครับเดี๋ยวเราไปซ้ายสุดให้ดูอีกที เติมแก๊ส พอดีแก๊สมันหมด ดีครับคือแก๊สหมดเราก็ยังวิ่งน้ำมันได้อยู่นะครับ เกียร์ผมเพิ่งบอกลืมบอกไปเกียร์เราเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะคันนี้เกียร์เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เข้านุ่มๆทุก4เกียร์เลย ตัวนี้เป็น เกียร์ออโต้ก็จริงนะฮะแต่เป็น4 speed ก็1ขยัก2ขยัก3ขยัก4ขยักเดินเรียบปกตินะฮะ ขับค่อนข้างดีนุ่มนั่งสบายด้วยครับ กว้างๆกว้างขวางเลย สำหรับรถครอบครัวหรือแบบ คนมีอายุหน่อยจะชอบมากนะครับรถรุ่นนี้ ระบบแก๊สก็เป็นหัวฉีดนะปลอดภัยไม่ใช่ระบบดูดนะฮะ เป็นหัวฉีดปลอดภัยไว้ใจได้หายห่วงเลย มันไม่รั่วไม่ซึมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีกลิ่นแก๊สตอนเช้านะฮะ วิธีการถนอมเครื่องก็มีเยอะนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวฝากกันไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะกับช่อง Bossza นะครับกับรายการรถบ้านบอส ผมฝากอย่างหนึ่งคือมันจะมีลิงก์นะฮะใต้ YouTube นะครับผมเป็นลิงก์ Facebook ของผมเองใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมกดลิงก์เข้ามาใน Facebook กดเพิ่มเพื่อนผมก็ได้ครับกดติดตามไว้ให้หน่อยเพราะว่าบางคนแบบเห็นแค่วิดีโอบางทีอาจจะไม่ชัดเจนใช่ไหมบางคนไม่มีเวลาดูก็ กดเข้ามาใน Facebook นะฮะแล้วก็ดูลิงก์ ข้างใต้กระทู้นิดนึง มันจะมีลิงก์ Facebook ให้อยู่โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วผมไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ